ตุนจะเห่าทำไม มีข้าวเหนียวด้วย กิน นี่ ข้าวเหนียวคำเล็ก ตุน ให้น้องกินมั่งที่นู่นกินแล้วอะ พี่ตุนกินแล้วอะ โดนไม้นะพี่ตุนโดนไม้นะ น้องหิวข้าวเนี่ยให้มันกินมั่ง กินข้าวด้วย แม่ว่ามันบี้บี้ก่อนแม่บี้บี้ก่อน กินข้าวด้วยเออ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับตับไก่ เนี่ยเอาข้าวออกกินแตะกับเนี่ย กินข้าวด้วย ข้าวเหนียวก่อนเนาะเหนียวแท้ๆบี้มาจนแบนเลย แม่ค้าก็ได้ ใส่ทุ่งมาเฉยๆก็ได้ไม่รู้จะบี้ทำไมจนเป็นติดกันเป็น แทะค่ะแทะข้าวเหนียวค่ะ ค่ะข้าวก็ กินข้าวกินข้าว เนี่ย โอ้โห แม่ค้า บี้ข้าวเหนียวจนติดกันเป็นแผ่นเลย ไม่เข้าใจบี้ทำไม อ่ะให้ทำเป็นคำคำฮะ หยิบเป็นคำฮะกินเร็วๆ โอ้ บี้จนหมากัดไม่เข้าเลย ติดเป็นแผ่นเลยข้าวเหนียว ค่อยกัดกัดทีละหน่อย ข้าวให้หมด ข้าวให้หมดก่อน นี่ข้าวให้หมดก่อน หัดกินข้าวมั่งจะกินตะกับไม่ไหวแล้ว ยิ่งโตก็ก็ยิ่งเปลือง กินกับมันจะอิ่มเลย กินข้าวก่อนเดี๋ยวให้กินกับ กินข้าวให้หมด กัดค่ะ เหนียวจริงๆข้าวเหนียว อืม ข้าวเหนียวแม่จับ ข้าวเหนียว เอาเอาเร็วๆ ไม่กินข้าวไม่ให้กินใหม่นะ กินกลับไม่ให้นะไม่กินข้าวด้วยอ่ะกินข้าวด้วยเร็ว เร็ว เร็วเร็วเลย กินข้าวด้วย สวัสดีค่ะ อ่ะเร็วเร็วเร็วเอา ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่ให้ ไม่กินข้าวแม่ไม่ให้แหละ แม่แกะฮะแกะฮะ โอ้โหแม่ค้า งึดเงาะ บี้ข้าวเหนียวซะจน เป็นเม็ดเดียวกันเลยอ่ะ อ่ะ กินแม่ป้อน เร็วเร็ว เดี๋ยวแม่ป้อน เดี๋ยวให้พี่ตุลกินนะพี่ตุลกินให้หมดเลยอ่ะ พี่ตุลนะ เด็กน้อยไม่กินข้าวเนี่ย ไม่ยอมกินข้าวเนี่ยพี่ตุลจัดการมาเลย กินแต่กับ แม่ปั้นเป็นคำฮะ ให้ทำเป็นคำคำก่อน งั้นไม่กินหรอก บี้ข้าวเหนียวใส่ถุงใส่จนเป็นแผ่นเลย อ่ะเก็บกินคำคำเลย นี่แม่กลับใส่ฮะ อ่ะ กินข้าวด้วย นั่น กินข้าวออก เดี๋ยวมันจะอดกินเลยนะ กินตะกับมา เนี่ย เอาข้าวมากินเลย กินกับอย่างเดียวไม่ได้ มันจะอิ่มที่ไหนล่ะ เดี๋ยวแม่บี้ก่อน บี้รวมก่อน บี้รวมก่อน อ่ะ เออ กินแต่กลับได้ยังไงล่ะ มันจะอิ่มไหมเราเนี่ย ช่องซ้ำไม้อะไรยังไม่อิ่มเลย ไม่กินข้าวด้วย กินข้าวด้วย เนี่ยคำนี้คำใหญ่ๆ อ่ะ กินหมดนี้ก็อิ่มเลยเนี่ย ข้าวเหนียวเป็นกองเลย กินแต่กลับไม่ได้ กินแต่กลับมันไม่อิ่มอ่ะทีต้องกินข้าวด้วย รู้ไหม ถ้าไม่กินข้าวแม่ไม่ให้กินอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวย่ำให้ดีก่อน อย่าคายข้าวนะ เคี้ยวให้หมดนะ ข้าวให้หมดนะ กินข้าวด้วย แม่ให้พี่ตุลกินแล้ว พี่ตุลมากินเลย พี่ตุลมากินเลย อย่างน้อยมันไม่กิน กินข้าวเนี่ย เดี๋ยวแม่ให้พี่ตุลกินนะ นะ ป้อนเป็นเด็กน้อยเลยนะ เด็กน้อย อืม นี้ ใส่ข้าวก่อน ใส่ข้าว ใส่ข้าวด้วย เดี๋ยวโดนไม้ ยัง เดี๋ยวโดนไม้ เร็ว จะกินไหมเนี่ย อ่ะ <laughs> จับยัดแม่น อือฮึ อ่ะ อ้าปากก่อน อ้าปากก่อน อ่ะอ่ะอ่ะแม่ใส่อ่ะเอาใส่อ่ะ ยัง ยัง เอาตุนเอา กินแล้วตุน อย่างน้อยไม่กินแล้วเนี่ยมันเลือกกินแต่กับเนี่ย
ทำไม เป็นผ้าตรงนั้นเหรอ
เจ็บ อ่ะ มานี่ เคี้ยว เคี้ยวเลยมาทางนี้ หมดยัง มาทางนี้มาทางนี้มาทางข้าวนี่อย่าไปนั่งอะไรทางนู้นหรอก นั่งข้าวนี่ กินข้าวดูสิ เดี๋ยวตีเลย ตีเพี้ยเลย อืม กินข้าวด้วยกินข้าวด้วย เออเคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวให้เกลี้ยงเลย อ้าว กินข้าวด้วย กินข้าวด้วย เนี่ย มันจะปิ้นออกมาอีกเดี๋ยวโดนไม้เลยเนี่ย กินข้าวด้วย แดงน้อย เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวตีเพี้ยเลยมาทางนี้ มาทางนี้เลยกินข้าวห้ามนี่ ข้าวห้ามนี่ อ้าว เนี่ย เคี้ยวค่ะเคี้ยวข้าวค่ะ อ่ะใกล้ล่นแล้วนี่ใกล้ล่น อีกท่องก้อนสามก้อนก็หมดแล้ว หมดเลยเนี่ย เคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวข้าวด้วยอย่าคายออกมานะโดนไม้นะ ดิสามสี่เม็ดก็หมดแล้วเนี่ย สามสี่เม็ดก็หมด กินข้าวด้วย พูดดื้อแม่ไม่ให้กิน กินข้าว ข้าวด้วยเอา เคี้ยวค่ะ จะหมดแล้วเนี่ยข้าวจะหมดแล้วเนี่ย คำเดียว เก่งไหมเก่งไหม เก่งวะ อ่ะ เก่งเก่ง กินข้าวได้ไปนอน จริงดีดี อ่ะหล่น หมดแล้วพอแล้วต้องไม้แล้ว ก็เนี่ยห่อนึง พอเลยพอเลย ติดไม้นี่เลียเลีย ง่วงยัง ไปนอนเลย ไปนอนเลย ไปกินน้ำในน้ำหนู น้ำหนูมา อิ่มไหม อิ่มป่ะ อิ่มไหม ไปกินน้ำเลยไปเร็ว ได้ไปนอน เร็วเร็ว ได้ไปนอนกันได้ไปนอนกัน เอาอีกไหมน่าจะอึกแล้วจะอึกแล้ว อึกแล้วไปกินน้ำเลยลงล่างเลย ไปลงล่างกัน ไปกินน้ำพี่ตุลไป เร็ว ไม่จะไปนอนเลยไปกินน้ำก่อน ไปนอนเลย ไปกินน้ำก่อนเร็ว เร็วพี่ตุลนอนอยู่นี่กินน้ำเร็ว อ่า เปิดแผล มาเร็วๆมานี้มาเร็ว มาเร็ว เด็กน้อย ไปนอนกับพี่ตุลไป ไปพี่ตุลนอนข้างล่างเลยเร็ว เร็ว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 นอนพี่ตุลเร็ว ไปกินน้ำพี่ตุลเร็ว อ้าว นี่เปิดประตูไม่ได้เลยไม้มันร่นไหนมาแล้ว อืม มาเด็กน้อยมา น้อยมา น้อยมาพี่ตุลเร็ว หมดแล้วลูกมันหมดแล้วแม่ทิ้งขยะแล้ว มาแม่ทิ้งขยะแล้ว มาเด็กน้อยลงมา ไปนอนแล้ว เข้ามุ้งแล้ว น้องไปนอนแล้วนุ่มไปนอนเลย ไป เด็กน้อยนอนแล้วเหรอ อิ่มปุ๊บให้ไปนอนไปนอนแล้ว ห้องเต็มหมด นู่นนอนแล้วเหรอแม่ได้ลงไป เอา เอาลงไปตอนไหนนะ แม่ก็นึกว่านอนอยู่นู้นโอ้ เออมันลงช่องไหนเนี่ย มา มากันทางนี้มาทางนี้ เด็กน้อยมาทางนี้ มาทางนี้เลย มา โอ้ลงช่องไหนนะแม่ก็เปิดประตูให้ทางนี้ มันไวจริงๆเลยเนี่ย มันไวจริงๆ มันไวจริงๆเลย มาทางนี้เลย มาทางนี้ มานอนพี่ตุลทางนี้ เร็ว พี่ตุลกินแล้วก็ไปพาน้องนอน พาน้องนอนเลยนะ มันดื้อนะไหมดื้อเล่นข้องไหมนะ ดึงข้องเลี้ยราดมาแล้วนั่นนั่นนั่นเอาข้องไปเล่นเลยนะน่าน่าน่า น่า น่าดื้อไหมเนี่ย ดื้ออะไรแม่ไปอะนะ น้องเอาอะไรแม่ไปเชือก บอกให้มันมาเก็บเลย บอกให้มันมาเก็บเลย อย่างน้อยนี่เลยไปเล่นขยะอีกแล้ว มันจะโดนไม้ไหมเนี่ย ไปเล่นขยะทำไม แม่เรียกน้องมานอน มันดื้อนะนะมันไปเล่นกองขยะแล้วเร็ว